แค่ได้ยินก็เป็นบุญหู แค่ได้ดูก็เป็นบุญตา แค่ได้ร่วมอนุโมทนาก็เป็นบุญติดตัวไป ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้มีบุญทุกๆท่านนะ ที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ได้สละทรัพย์ปัจจัยทั้งหลาย ที่หามาได้โดยยาก มาแปลเปลี่ยนจากโลกิยทรัพย์ มาเป็นอริยทรัพย์ที่จะเป็นบุญกุศลติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกๆท่าน ที่ได้ตั้งใจร่วมกันสร้างบุญยิ่งใหญ่ในครั้งนี้กันนะ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะ ตถาคโต ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จ สิทธิเตโช ชโยนิจจัง ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน สิทธิลาโภ นิรันตรัง ขอให้มีโชค มีลาภตลอดกาลนาน สัพพสิทธิ ภวันตุเต